สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นะครับ เดี๋ยวมามาดูเจ้าวันโวครับ วันโวตัว สองร้อยนะครับผม ตักใส่ สามยี่นะครับ อี ซี สองร้อย ดี นะครับตอนนี้ครับ ตักใส่ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามยี่นะครับตอนนี้ สามยี่ครับ โซ่ โอเคครับ โซ่ครับหัวปลาดุกครับผม สองสี่ครับ เป็น หิน คล้ายๆลูกลังนะครับผม แต่ว่ามันก็บ่แข็งมันได้ วันโว อี ซี สองร้อย ดี นะครับ เล้งมามาดูครับผม สิบล้อก็เป็น อี ซู เอฟ เอ็กซ์ แซด สามยี่นะครับ แบกได้ครับผมเพราะว่าแล่นแล่นอยู่ในถนนครับผม ใส่อยู่ประมาณสิบ สิบตักสิบสองตักประมาณนี้นะครับผม เจ้าวันโว หัวปลาดุกครับ เต็มกล่องครับผม หลุดเฟรมหลุดเฟรมครับ ไปแล้ว ฟูโซ่สองสี่ครับหัวปลาดุกครับผม เอาวินแถม ใหญ่ครับสามแปดครับสามแปดโชกุน กำลังมาครับ เป็นยูโรทีนะครับ เดี๋ยวที่น้ำตักกันเบิ้งครับผม ประมาณ ตักแรกครับ สอง สองตักครับผม สามตักครับก็ เร็วดีครับผม เป็นเจ้าวอลโว่นะครับรถยุโรปนะครับ สี่ ห้าตักครับผม ดันมองนั่นนะครับ หน้าหน้ารุ่นดีครับ หก เจ็ด เจ็ดตักนี่ครับผม แปดตักครับตักนุ่มๆครับ อากาศเต็มไปด้วยภูเขาครับผมภูเขาล้อมรอบนะครับอากาศครึม อากาศบ่ร้อนครับ เก้าตักครับ สิบตัก เที่ยวละประมาณสองนาทีกว่าๆครับ สองสามนาทีบ่เกินนี้ครับผม ชั่วโมงหนึ่งก็สิบกว่าเที่ยว สิบกว่ายี่สิบเที่ยว สิบเอ็ดตักครับผม สิบเอ็ดละ โอ้ใส่ไหลตอน สองตัก ว้าสิบสองตักพอๆครับ สายแบกตัวจริงครับผม ว่าแล่นบ่ได้ขึ้นถนนดำนะครับผมก็วิ่ง อยู่ใน ถนนเนี่ยครับบ่ได้บ่ได้ขึ้นถนนดำครับผม สิบสามตักครับ ไม่อยู่นะครับสิบสามตักครับผม ฟูโซ่สายแบกตัวจริงนะครับ ราชาบ่อดินนะครับผม สี่ สิบสี่ตักครับพัดใส่หลายครับ สิบห้าตักครับตักที่สิบห้านี่ อือหือสิบห้าตักครับ ตักละตันสิบห้าตัน โดยประมาณนะครับผม สุดยอดไปเลยลูกปี้ เป็นโชกุนสามแปดนะครับต่อด้วยโชกุนนะครับผม น้องเล็กไปแล้วครับ เหลือแต่พี่ใหญ่นะครับผม พี่ใหญ่ ขึ้นเนินไม่ต้องเทิร์นเกียร์ครับ แรงสะใจครับเจ้าโชกุน